กราบนมัสการค่ะ
กับนมัสการค่ะ
เป็นนมัสการค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
สาธุค่ะนะคะ วันนี้เป็นวันที่สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็วันที่5มีนาคมจะมีงานพุทธา ในสมาชิกมีใครไม่ไปมีไหมคะหมวยหลีวิ น้องสายลงไปมั่งน้องสาย วิไปหรือเปล่าคะ
ดิฉันไปค่ะสิกขมาศ
อ๋อหมวยไปนะ
ค่ะ
หลีไปค่ะ
วิ
ไปกับสันติอโศกค่ะ
หลีก็ไป
ยังไม่ได้ไปค่ะท่าน
ส่วน คุณมาคงไม่ได้ไปอยู่ออสเตรเลียคงไม่ได้ไปแล้วมั้งนะคิดว่านะอันนั้นเขายังไม่เปิดกล้องเลยค่ะ โอเค นะสิมาก็จะไปวันที่1อ่ะสิมาจะเดินทางเข้า ปฐมอโศก วันที่1มีนาคมส่วนพันเตก้าคำฝัน แล้วก็สิกมาศโตน้ำใจสิกมาศ งามงาน ก็จะเข้าวันที่26ไปก่อนค่ะไปพร้อมเด็กนักเรียน ค่ะ ก็เลยสิมาก็จะไปวันที่1ตามไปที่หลัง ค่ะ ค่ะก็เนี่ยก็เป็นข่าวดีนะที่ปฐมอโศกจะมีงานพุทธาภิเษกนะคะซึ่งโอ้โหไม่ได้ทำมา ตั้งหลายปีนะคะเยอะมากเลยนะคะก็เราก็ไปร่วมด้วยช่วยกันนะไปช่วยกันในการที่จะไปพ่อท่านก็ไปด้วยทีแรกพ่อท่านจะไม่ได้ไปตอนหลังพ่อท่านก็จะไปงานนี้ด้วยนะคะก็รู้สึกเราก็ดีใจนะที่พ่อจะไปทีแรกเอ๊ะไม่มีพ่อเอานะเราก็ต้องไปนะไม่มีพ่อไงเราต้องไป ไม่มีพ่อก็ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ ทั้งคนไปและไม่ไปก็คิดว่าก็ทำ ที่ตัวเองนะคะงานการปฏิบัติธรรมก็อยู่ที่ใจเราอยู่ที่บ้านก็ทำได้ไปนู่นก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็มีหลายแบบให้คิด ให้ทำกัน ก็คิดว่าเนี่ย จะถึงงานพุทธาแล้วนะคะแม้คนไปแล้วหรือไม่ได้ไปก็อยากให้ บอกในใจที่ว่าเราจะทำอะไรนะในงานนี้อะค่ะหรือจะมีความคิดแนะแนวแนะนำอะไร อยากจะให้เกริ่นกันก่อนฮะแล้วเดี๋ยวสิกมาก็เสริมไปด้วยนะคะในแต่ละลายนะคะ แล้วก็ขอเริ่มคุณวิน้ำเพียงใจก่อนนะคะ แม้ไม่ไปมีกิจกรรมอะไรบ้างเล่าสู่กันฟังค่ะเราแบ่งปันนะคะเราแบ่งปันกันเชิญค่ะ เปิดไมค์เปิดเสียงด้วยนะคะยังไม่เปิดเสียง ได้แล้วค่ะ
ค่ะ กราบนมัสการค่ะท่านสิกขามาก็ส่วนของวิก็ฝึกปฏิบัติค่ะตอนเนี้ยคือ
ค่ะ
เรื่องของการออกกำลังกายก็คือแปดออย่างย่อที่เรา สัจจะอธิษฐานกันในวัน
อืม
อัฏฐาริยสัจจายุนะคะแล้วก็การสร้างอาหารนะคะท่านตอนนี้ก็พยายาม
อ๋อ อ่าอ่า อืมอืมอืม
ปลูกพืชผักที่เราจะไว้บริโภคเองแล้วพยายามทำให้มากเพื่อที่จะให้
อืม อืม อืม
มีแจกจ่ายไปกับให้กลุ่มเพื่อนฝูงอย่างนี้ด้วยอะค่ะกับคนข้างบ้านหรืออะไรนะคะ
อืม อืม
แต่ว่ายังมีปัญหานะคะว่ายังมีไก่ข้างบ้านมากวนมาอะไรเงี้ยทำให้เราได้ฝึกกันเยอะเหมือนกันค่ะ
ค่ะดีมากเลย
<laughs> มีผัสสะกับไก่อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ เนื้อคนโอ้ไก่
ไก่ข้างบ้านก็บินมาช่วยดูแลให้เต็มที่เลยค่ะเริ่มใหม่อย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
ก็สนุกดีค่ะ
อืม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 
ทำให้ได้ฝึก
ค่ะ
ค่ะ
และอย่างอื่นล่ะคะอย่างเช่นตกลงแปดข้อนะคะสัจจาธิษฐานนั้นแปดข้อคิดว่าข้อไหนยากที่สุดคะในแปดข้อ
โหจริงๆยากทุกข้อเลยค่ะท่านโดยเฉพาะบางทีนี่คือการออกกำลังกายชอบออกบางทีอ่ะเหตุปัจจัยมันไม่เอื้อก็ไม่ได้ออกแต่ตอนเนี้ยยังไงอย่างน้อยๆไม่ได้ออกเนี่ยก็คือต้องสัก10 นาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็คือโยคะหรือไม่ออกไม่ถ้าไม่ได้ออกเลยเนี่ยจะเป็นนั่นแหละในลักษณะที่ว่าตอนเนี้ยพื้นที่ที่บ้านเนี่ยมันจะมีต้นไผ่อยู่ก็ใช้วิธีไปตัดต้นไผ่อะค่ะท่านมันเป็นไผ่กิมซุงอะมันท่อนใหญ่ๆอะแล้วก็ล้มเอง
อืม ค่ะ
วันละลำ <laughs> ประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ได้แล้วมันจะใช้กล้ามเนื้อทั้งแขนทั้งอะไรเงี้ย
อืม อืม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 
ค่อนข้างเยอะก็ถือว่าได้ฝึกค่ะท่านแต่ว่าทีเนี้ยวันเนี้ยได้เข้าค่ายอุโบสถศีลตอนช่วงที่พบกับอาชัยอะค่ะได้รู้ถึงคุณค่าประโยชน์ของแสงแดดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทุกครั้งที่ออกแดดเนี่ยเราจะใส่เสื้อแขนยาว เราจะกันแสงไว้ตอนเนี้ยเริ่มรู้ว่าเราจะปรับใหม่ได้นะแค่ครึ่งชั่วโมงก็คือไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวก็ได้ใส่เสื้อแขนสั้นแล้วก็เข้าสวนทำตัดต้นไม้ปลูกผักเนี้ยเราก็ได้แดดเต็มที่ก็ได้ฝึกว่าได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์แล้วก็ปรับปรุงสุขภาพของเราให้อยู่ในลักษณะที่สมดุลนะคะท่านทำให้เรารู้ว่าการคบหมู่มิตรดีเนี่ยทีละนิดก้าวเข้าไปทีละนิดแล้วก็ทำไปด้วยบางครั้งเราก็หลงทางไปบ้างแต่พอหลงทางพอเราไปอีกทิศนึงเนี่ยเราจะไปเจอกับบุคคลหนึ่งซึ่งเขาได้เรียนรู้แล้วประสบการณ์เขาแล้วเอาของเขาอะมาปรับอ๋อตอนนี้เรา
อืม
อาจจะทานอาหารที่มันค่อนข้างจะเย็นเกินไปธาตุร้อนเราไม่พอเราค่อยปรับมาเป็นธาตุร้อนเพิ่มการบริโภคของเรามันก็จะเริ่มเปลี่ยนไปจากความรู้ที่เราได้เรียนมาและจากที่เรากินเข้าไปและทำซ้ำๆต่อเนื่องเนี่ยธาตุมันไม่พอเราก็เกิดอาการเจ็บป่วย พอป่วยปุ๊บ
อืม
มันก็จะไปเจอพอเราทำไปเรื่อยๆก็จะเจออีกปัจจัยหนึ่งที่เราทำให้เรามาได้มองเห็นความยึดของเราว่าเรายึดอยู่เรื่องเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ละยึดจืดอย่างเดียวก็ไม่ได้
อืมค่ะ
ไปจะ เปลี่ยนทิศทีเดียวไปหาร้อนเกินอย่างเดียวร้อนเลยอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องกลับให้มันร้อนบ้างเย็นบ้างให้อยู่ในลักษณะที่สมดุลนะคะความพอดีอ่ะคือตอนนี้วิก็ยังเรื่องในความประมาณเนี่ยยังไม่ได้เลยค่ะยังต้องเรียนรู้อีกมากมากเลยค่ะท่านมากที่สุดในโลกเลยค่ะ
ใช่ อืมเอานะไม่ถึงโลกมั้งแค่ตัวเราเองที่จริงแล้วสมดุลเนี่ยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ธาตุของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยของสิมาเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าจะเป็นธาตุลม สิมาจะเป็นธาตุลม อยู่ในเดือนมิถุนาอย่างพ่อครูก็ธาตุลมเหมือนกันมันธาตุลมเนี่ยอาหารของเขาต้องเป็นพวกเผ็ดร้อน ถึงจะดีอันนี้อาหาร ของแต่ละคนบอกแล้วในเมื่อร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะเพราะนั้นเราจะเอาคนอื่นมาเทียบกับเราไม่ได้นะ เราต้องเอาของเราเป็นหลัก นะดูเราเป็นหลักว่าเราเนี่ย มันจะสมดุลกับอะไรอาหารอะไรและแดดขนาดไหนน้ำขนาดไหน อะไรขนาดไหนตรงนี้แหละค่ะนั้นจุดกลางเนี่ยตัวสมดุลเนี่ยจริงๆแล้วก็จริงๆพูดแล้วไปพูดไปพูดมามันก็ยากอยู่เหมือนกันแต่เราค้นหาเดี๋ยวก็จะเจอ ยังไงค้นหาที่ตัวเราเองไม่ค้นหาที่ใครนะ <laughs> ค้นหาที่ตัวเราเอง
ใช่ค่ะท่าน มันต้องลงมือทำแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปทีละนิดค่ะท่าน
ตัวเราเหมือนแท่ง เขาอะไรนะพิสูจน์อะ ร่างกายเนี่ยเป็นแท่งหนึ่ง ที่พิสูจน์ว่าอะไรเป็นยังไงร่างกายคิดว่านะยังไงมันต้องเสื่อมไปอะ ร่างกายนะร่างกายแต่ตัวกายที่พ่อครูพูดอะกายมีทั้งจิตวิญญาณมันต้องมีสองมีรูปและนามตรงนี้แหละค่ะเราต้องศึกษาตรงนี้รูปและนามที่กายเนี่ยมันจะเป็นอมตะ ไม่มีการตาย ถ้าเราได้แล้วได้เลยนิพพานนะคะ นิพพานนะคะถ้าเราได้แล้วได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาสู่ตรงนี้เป็นการเรียนรู้ที่อมตะเป็นขั้นโลกุตระ งั้นเราเนี่ยศึกษาเรื่อยๆเถอะแล้วเราจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆในชีวิต นะ สมดุลอันนั้นคือร่างกายเพื่อให้เราเนี่ยอายุยืนยาว <laughs> ใช่ไหมคะเพื่อเราจะได้ทำประโยชน์ให้ร่างกายนี้อยู่นานๆแล้วเราก็จะทำประโยชน์ในตรงนี้แหละในร่างกายเนี่ยเหมือนกับสิ่งมากเกิดใหม่ในร่างเดิมเมื่อก่อนนี้เป็นไงอ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เดี๋ยวนี้ก็เลิกแต่งตัวแล้วอ่ะแล้วก็เป็นคนใหม่ละในร่างเดิม เดี๋ยวตรงนี้มีความโกรธยังมีความโกรธเยอะอยู่ไหม ถ้าโกรธน้อยลงไปจะไม่มีโกรธเลยโอ้โหนั่นแหละอมตะของเราอีกแหละ แล้วเนื้อสัตว์ล่ะคะเนื้อสัตว์อีกแล้วก็เลิกกินแล้วโอ้โหก็อมตะในเรื่องของเนื้อสัตว์ ไม่มีใครมายั่วกินต่อหน้าแล้วก็ไม่น้ำลายไหลอย่างเนี้ยค่ะไม่มีอะไรนะคะ
ทำไมท่าน
เดี๋ยว
อ๋อโอเคมาแล้วค่ะ
วันนี้มันมีมากั้นอะไรเขาไม่รู้นะคะค่ะ ก็เนี่ยเหมือนที่เล่ามาเนี่ยตัวสมดุลเนี่ย ที่จริงแล้วก็หาที่ตัวเราแล้วก็ไม่ยากถ้าเราค้นหาจริงๆตั้งใจจริงๆคนเราเนี่ยถ้าตั้งใจแล้วอ่ะจะได้ค่ะ ตั้งใจแล้วจะได้นะคะขอให้ตั้งใจจริงๆค่ะรับรองหาเจอแน่จุดสมดุลนะวินะ
ค่ะ ค่ะแล้ว
โมทนา
สำคัญอีกส่วนหนึ่งคือไม่ใช่แค่ร่างกายมันเป็นตัวที่จิตใจข้างในอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
ที่จะเป็นตัวควบคุมกายอีกทีหนึ่งค่ะท่านอันเนี้ยสำคัญที่สุดว่าทำยังไงเราจะถึงผ่องใส
ใช่ถูกต้องเลย อันนี้แหละ ตัวนี้
อิ่มเอมได้ตลอดเนี่ยค่ะ
นี่แหละ ที่เราจะไปภพหน้าได้ชาติหน้าได้แต่ร่างกายนี้ต้องทิ้งต้องเผาอ่ะไม่เผาก็ฝังสองอย่างใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นบางคนอ่ะ
ได้ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปคำนึงของร่างกายอย่างเดียวมันก็ ทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่นะในโลกเนี้ยเขาคำนึงถึงร่างกายเห็นไหมต้องไปแต่งไปศัลยกรรมตกแต่งเห็นไหมฮะ เยอะแยะเลยเสียเงินเป็นเท่าไหร่กี่แสนกี่ล้านล่ะ นะทำใหม่ให้ชะลอวัยอะไรพวกนี้นะให้ชะลอวัย <laughs> ว่าอันเนี้ยมันไม่มันเป็นจริงไม่ได้อ่ะยังไงก็ต้องแก่อยู่ดีอ่ะนะแล้วต้องตายอยู่ดีอ่ะแต่เราก่อนตายเราจะทำอะไรให้กับชีวิตนี้และคนอื่นๆใช่ไหมฮะ เราเนี่ยกำลังมาทิ้งสิ่งที่เขารักกัน
ค่ะ
เงินทองเราก็ไม่ยี่หละใช่ไหม บ้านช่องเรือนชามโอ้ยสบายมากไม่เอาแฟนเฟิร์นก็ไม่เอาอะไรพวกเนี้ยโอ้โหลูกเลิกเต้าก็ไม่ต้องมีเรามีลูกเยอะแยะไปใช่ไหมบ้านช่องโอ้โหไปไหนๆก็มีบ้านให้อยู่เยอะแยะไปใช่ไหมเนี่ยเราอิสระจะอิสระมากเลย ใช่ไหมคะเนี่ยตรงนี้แหละซึ่งหาได้ยาก
ค่ะ
งั้นเนี่ยอันอื่นอีกที่เราต้องหาอีกค้นพบจากตัวเราอีกว่าอะไรบ้างที่เรายัง เป็นอะไรคล้องอยู่ว่างั้นคล้องอยู่ <laughs> อะไรที่เรายังคล้องอยู่
ต้องอยู่ในถ้ำ
<laughs> นะคะคล้องอยู่ในถ้ำ
ยังอยู่ในครอบครัวค่ะท่าน
นะคะเราลองหาดูนะคะแล้วเราก็จะได้โอ้อิสระเสรีไม่ติดแล้วสบายเจอก็เฉยๆไม่ดูดไม่ผลัก แล้วก็ไม่โกรธเขาจะทำใครจะแต่งหน้าแต่งตาก็เรื่องของเขาเราก็ไม่เป็นไรเฉยเขาจะกินเนื้อสัตว์ก็เรื่องของเขาเราไม่กินกันแล้วไปแล้วก็อิสระของเรา อันนี้งั้นอิสระตัวเนี้ย เราก็เอาทีละตัวทีละตัวไปนะเอาทีเดียวหลายตัวเนี่ยเราจะตายซะก่อนนะคะ <laughs> ทำไปทีละตัวค่ะนะคะก็ขอให้วิตั้งใจตอนนี้วิอยู่จังหวัดไหนนะคะวิ
อยู่จังหวัดพะเยาค่ะท่าน
อ๋ออยู่พะเยาเลยนะคะ
ค่ะ
อากาศดีไหมพะเยาอากาศดีเนาะจังหวัดพะเยา
อากาศดีค่ะวันนี้เพิ่งจะมีแดดมาช่วงบ่ายๆเนี่ยค่ะช่วงเที่ยง แดดเริ่มออกค่ะท่าน
แล้วเราปฏิบัติธรรมคนเดียวหรือมีหมู่กลุ่มคะที่พะเยา
พะเยามีทีมของแพทย์วิถีธรรมค่ะท่านเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมค่ะ
อ๋อมีด้วยนะ อืมอืมอืม
จิตอาสาหลักมีแค่3
ก็ดี
คนค่ะจังหวัดพะเยา
<laughs> มีสามคน
มีน้อยมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีน้อยก็ไม่เป็นไรขอให้เรามั่นคงก็แล้วกันนะ
ค่ะ
เดี๋ยวสมาชิกมาเองให้เราเบิกบานนะคะเบิกบานสู่โลกสังคมที่คนมารอบข้างอะค่ะตรงนี้สำคัญถ้าเรา ไม่เบิกบานเขาก็บอกอุ้ยอะไรปฏิบัติธรรมอะไรหมอเขียวทำไมหน้าเข้มอย่างขนาด <laughs>
แรกๆเป็นค่ะท่านโดนทักว่าเป็นขี้โรคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราเพิ่งจะปรับอาหารใหม่ๆจากเนื้อสัตว์มาเป็นพืชอ่ะมันจะปรับอย่างเห็นชัดเจนเลยก็จะถูกทักว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
นะ เออ โอ้ อ๋อ อืมอืม อืมอืมอืม
ก็มีโรคกระทำเยอะเหมือนกันว่าเราก็ต้องมาปรับตรงนี้อีกทีทำทั้งใจเวลาเราถูกเขาทักมาใจเราเป็นยังไงบ้างแล้วเราจะอ่อนไหวกลับไปเสพเหมือนเดิมไหมหรือว่าเรายังตั้งมั่นอยู่ที่ว่าจะกินพืชเนี่ยแต่ฉันก็ยังจะมีสุขภาพที่เป็นแรงแข็งแรงไม่ใช่เหมือนคนขี้โรคอย่างที่เขาเคยว่าไว้อย่างเงี้ยค่อยๆปรับแต่มันค่อยๆดีขึ้นไปเป็นลำดับขึ้นอยู่กับเวลาค่ะท่านยิ่งนานขึ้นพอเราปรับสมดุลร้อนเย็นเป็นเริ่มทำได้เนี่ยร่างกายเรามันก็จะเริ่มเหมือนกับ จะเข้ารูปเข้ารอยอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นบททดสอบทั้งจิตใจแล้วก็การเปลี่ยนของร่างกายเหมือนกับ
อืม
วันนี้ท่านว่าเกิดใหม่ในร่างเดิมแต่มันร่างเดิมก็จริงแต่เราไม่เสพเนื้อสัตว์เข้าไปไม่ลดการเบียดเบียนลงไปเนี่ยมันก็จะใหม่ขึ้นมาทางร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะท่านมันค่อยๆไปเป็นลำดับลำดับค่ะ
ใช่ ค่ะ อ่าอ่าค่อยๆปรับไป
แล้วทุกข์เราก็ลดลงไปด้วยค่ะท่าน
อ่า ดีดี ของวิอ่ะเออยังว่าเป็นขี้โลกมันน้อยไปอ่ะของซิกมาเนี่ยตอนแรกทำปฏิบัติธรรมแรกๆอ่ะเขายังบอกว่าเราบ้าหรือเปล่าเลย
ค่ะ
จะพาไปโรงพยาบาลบ้าด้วยซ้ำไปขั้นนั้นเลย
เป็นค่ะ เป็นค่ะ
ถ้าเป็นเหมือนกันใช่ไหม
ยังไม่ใส่รองเท้าเงี้ยก็โดนทัก
ใช่ ใช่เราเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยเพี้ยนไปแล้วเนี่ยอะไรพวกเนี้ยนะ
ยาวเลย
อ่ะไปอ่ะพิสูจน์ต่อไปมันหายากจริงที่เราจะมาปฏิบัติทางเนี้ยนะหายากมาลดละเนาะอืมหมดตัวหมดตนเอาให้หมดเลยนะวินะอืมค่ะ
ใช่ค่ะ สาธุค่ะ
อ่าเจริญธรรมเดี๋ยวรอบใหม่นะฟังคนอื่นแล้วเดี๋ยวสรุปอีกทีนะตอนหลังนะคะ
กราบขอบพระคุณ ค่ะ
อ่าอ่า ท่านต่อไปนะคะ อ่าเป็นหลีนะคะหลีก่อนละกันหลีคุณหลีเชิญค่ะเป็นไงจะไปเตรียมตัว
กราบนมัสการสิกมาศค่ะ
จ้าจ้า
เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ก็ จะไปงานพุทธาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ปฐมอโศกก็ยังไม่เคยไปที่พุทธาปฐมนะคะ
สาธุ อืมอืม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปที่บ้านลาด
ค่ะ
ก็คิดว่าจะต้องเข้าในหมู่กลุ่มนะคะ จะได้ปฏิบัติเข้มไปปฏิบัติธรรมเข้มข้นขึ้น
อืม
เพราะว่าอยู่ในบ้านอ่ะ <laughs> ปฏิบัติเองอ่ะก็จะหย่อนยานค่ะตามใจตัวเอง
อืม
ยังตามใจกิเลสอยู่ค่ะ
อืม
ถ้าไปอยู่ในหมู่กลุ่มก็จะได้ค่ะตอนที่ไปพุทธาที่บ้านลาด
อืม อืม
ก็มื้อเดียวสำเร็จ แต่
เอ่อ
<laughs> ค่ะ ก็ได้ค่ะ
อืม
ก็อยากจะเข้าไปในอยู่หมู่กลุ่มนะคะ ก็จะไปกับกลุ่มสันติอโศกกันค่ะ
อืม เออดีอยู่แถวกรุงเทพอะเนาะอยู่กทมก็อยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปกับสันติ
ค่ะ แล้วกรุงเทพนี่ก็ไปวันที่เท่าไหร่ที่วันที่เท่าไหร่คะเดินทาง
ไป วันที่4ค่ะสันติไปวันที่ 4 ตอนบ่ายโมงค่ะ
อ๋อวันที่สี่ อ๋อสันตินะคะไปถึงนั่นก็เย็นนะบ่ายโมงเดินทางเหรอคะ
ค่ะ ก็ประมาณ2 ชั่วโมง
อืม อ๋อ2 ชั่วโมงเหรอคะ
สองชั่วโมงก็น่าจะถึงสองชั่วโมงสองชั่วโมง
บ่าย โมง บ่ายโมงอ๋อ อ๋อบ่ายสามก็ถึง
3-4 โมงน่าจะถึงค่ะ
ก็ได้ก็ได้ อ่าก็ดีก็พอดีไปนั่นเลยกลางกลางกดมีเต็นท์หรือเปล่าคะไป
มีค่ะมีพอดีก็ซื้อใหม่ซื้อใหม่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่
มีแล้วนะ อืม ซื้อหมดเลย
ทิ้งไว้อยู่ที่บ้านลาดค่ะคิดว่าอยู่ที่บ้านลาดก็ทิ้งไว้บ้านลาดไม่ได้เอากลับค่ะ
โอ้อ๋ออยู่บ้านลาดเลย อืมมีเต็นท์นะคะแล้วมีภาชนะส่วนตัวก็ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองใบตักข้าวตักผลไม้
ค่ะ
<coughs> แล้วก็มีแก้ว
ค่ะ
หน้าภาชนะเตรียมพร้อมอะค่ะเวลาไปนั่งศาลาจะได้เลื่อนอาหารตามนั้นนะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะ
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเนาะถ้าไปงานนี้เราก็เตรียมใจรับธรรมะแล้วก็โอ้โหวันหนึ่งก็มีแต่ธรรมะนะคะเช้านะเช้ารอบหนึ่งก่อนฉันรอบหนึ่งบ่ายก็มีเย็นก็มีสี่รอบ <laughs> วันหนึ่งมีสี่รอบธรรมะ
ค่ะ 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 ไป ไปที่บ้านลาดพุทธานี่ได้ลงฐานงานด้วยค่ะได้ทำงานทำนู่นทำนี่เออ
อืม เออทำงานเออ เอ๊ะประถมจะมีมาให้
มี มีอยู่ปีหนึ่งได้ไป ไอ้นั่นด้วยนะคะทำนาโยนด้วยค่ะ ที่บ้านลาดนะคะ
เอานายงด้วยเออ
เออได้ไปทำนาโยน
อืมอืมอืม
ก็ชอบตรงที่ว่าได้ไปทำเกษตรนะคะ
เดี๋ยวดูที่ อืม อ๋อดีดีดี
เออค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ลงไปเหยียบดินเหยียบอะไรมั่งมาอยู่กรุงเทพไม่ได้เหยียบดินเลยค่ะเพราะก็แต่ก่อนเดิมเดิมอยู่บ้านที่ดำเนินสะดวกนี่ก็มีไปทำสวนนะคะ
เออ อืม อืม
ทำสวนนะได้ทำสวนได้เหยียบดิน
อืมฮึ ตอนนี้ไม่ได้ไปดำเนินสะดวกแล้วเหรอคะ
ค่ะก็เราแต่งงานมาอยู่กรุงเทพแล้วไงคะก็มาอยู่นี่
อ๋อแต่งงานมา
ค่ะแต่ที่ดำเนินสะดวกไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งทำการทำเกษตรอ่ะเพราะว่าเขาใช้เคมีทั้งหมด
อืมอืม อืม อ้าวเหรอ
อืมใช่เพราะเขาฉีดยาฆ่าแมลงอ่ะฉีดอย่างแรงมากส่วนใหญ่เนี่ยเราที่ทำเกษตรอยู่ที่ดำเนินน่ะไม่ได้อะไรหรอกนะได้แต่เคมีกันเต็มไปหมด
อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม
ก็กลายเป็นภูมิแพ้อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะได้โรคที่เคมีมันเข้าอ่ะ
อืม
ปวดเข่าปวดเข่านะตอนที่ทำเกษตรอยู่ที่ดำเนินนะปวดเข่ามาก
อืม อืม
ต้องไปฉีดยาเข้าข้อเลยอ่ะ
อืม โอ
ฉีดยาเข้าข้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเจ็บคออยู่เรื่อยพอเจ็บคอเรื่อยๆหมอเขาไม่รู้จะให้ยาอะไรสมัยก่อนยาแก้อักเสบไม่
้ อืม
มันไม่ค่อยดีอ่ะเขาก็จะตัดต่อมทอนซิลทิ้งไปเลยเจ็บคอบ่อยๆก็ตัดต่อมทอนซิลทิ้ง
อื ม โอ้ เหรอ
ร่างกายก็เลยไม่แข็งแรงนะคะท่าน
อืมอืมค่ะ
ทุกวันนี้ก็เลยร่างกายมันก็เหลือไม่ค่อยครบอ่ะ
อ
มันืก็ไม่มีต่อมทอนซิลตัวกรองเชื้อโรคตัวนี้นะคะ
ม อืม อืม
เออก็เลยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงก็ตอนนี้ก็จะมาทำ8 อที่พ่อท่านสอน
ค่ะ
ก็จะ จะมาลองเดินแล้วค่ะเพราะว่าแต่เดิน
ทางเดียว
<laughs> ค่ะเดินเมื่อก่อนนี้ก็เดินค่ะแต่เดินแล้วปวดขา
แล้ว แล้วมีที่เดิน แล้วมีที่เดินหรือเปล่าคะที่กรุงเทพมีที่เดินหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะก็อาศัยเดินบนดาดฟ้ามั่งในห้องนอนมั่ง
เหรอดาดฟ้าอืม
ดาดฟ้าพอเดินได้บ้างค่ะแต่ต้องเดินระวังนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวตก
อย่างนี้คุณหลีถึงมาแนะนำนะถ้ายังไงเนี่ยหลีอยู่บ้านถ้ามันไม่มีภารกิจอย่างเช่นต้องดูแลแม่
<laughs> ค่ะ
ต้องทำนู่นทำเนี่ยนะฮะ คุณหลีก็หาเวลาน่ะเดือนหนึ่งก็มาบ้านลาดสักครั้งหนึ่งหรือไม่ก็ที่ไหนอ่ะที่มันมีทำเกษตรได้อ่ะปฐมน่ะดีละปฐมเนี่ยมันอยู่ใกล้บ้านอาจจะมาปฐมก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อย่างเนี้ย
ค่ะ
มาเพื่อจะทำเกษตรเดินดินอย่างเนี้ยมันจะมีบรรยากาศของหมู่มิตรสหายดีด้วย
ค่ะ
ถ้าอยู่บ้านเนี่ยมันก็อยู่ตัวคนเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะว่าเหงาก็เหงานะอยู่คนเดียวอ่ะ
ค่ะ
มาหามิตรดีกว่าแล้วก็เหยียบดินด้วยแล้วก็ทำเกษตรโอ้ยเรียกว่ารวยอริยทรัพย์เลยอ่ะนะคะ
ค่ะค่ะก็
ถ้าเป็นไปได้นะคะคุณหลีสิมาแนะนำตรงเนี้ยมาร่วมหมู่กลุ่มเขา
ค่ะ ที่จริงจากบ้านไปปฐมอโศกก็ไม่ยากหรอกมันยากอีกตรงทางเข้านะคะคือตัวเองไม่มีรถขับใช่ไหมคะไม่ขับรถไม่เป็นก็จะยากตรงทางเข้าที่จะเข้าไปน่ะเข้าไม่เป็นค่ะ
ค่ะ ไม่ไกล หาทางเข้า คุณหลีไม่กลัวนะเดี๋ยวไปเจอกันในงานเดี๋ยวสิมาจะหามิตรดีสหายดีรับส่งคุณหลีเข้าวัดนะ จากปากทางเข้าปฐมอโศกเดี๋ยวสิมาหารถให้นะ ดีไหมคะ
ปกติก็ทุกอาทิตย์ก็ไปที่สันติอโศกใส่บาตรทุกอาทิตย์อยู่แล้วค่ะแต่ว่าตรงสันติอโศกมันก็ไม่ค่อยมีดินนะ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่แต่ปฐมอ่ะเออก็มีเยอะอยู่
ค่ะ ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเอาไว้เจอกันนะหลีคุณหลีนะโยมหลีแล้วเดี๋ยวสิมาจะหารถ
ค่ะ
นะเวลาจะไปเดี๋ยวจะหามิตรดีสหายดีหนึ่งคนที่มีรถรางรับส่งได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะสิมา
ตอนนี้ไม่มีอ้างนะไม่มีข้ออ้างนะไม่มีข้ออ้างนะเข้าไปลำบากไม่มีแล้วนะอ่า
ค่ะ <laughs> ค่ะลำบากก็ต้องหัดลำบากค่ะไม่หัดลำบากเนี่ยมันจะไม่ได้เหยียบดินแล้วก็มันก็จะสุขภาพก็จะอย่างนี้ค่ะสะงอกสะแงกทุกวัน
อ่าใช่ใช่ ค่ะ ดีแล้วบางทีนะบางทีเราคิดไม่ถึงว่าเออแค่นี้บางทีมันมีคนช่วยได้หรือมีคนอนุเคราะห์ได้บางอย่างนะคะบางอย่างเรามีหนทางแต่ถ้าเราคิดคนเดียวโอ้ไม่ดีเลยอย่างนู้นอย่างนี้เราคิดคนเดียวบางทีมันไม่มีทางออกแต่ถ้าเรามาเจอกันมาคุยกันเนี่ยเราก็จะช่วยได้ก็ได้จะได้ช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแหละการมาพบหมู่กลุ่มกันก็อย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่า จะได้สุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นนะเหยียบดินมั่งค่ะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะ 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 ขอบพระคุณค่ะ
สาธุ ต่อมาคุณหมวยนะคะ หมวยคะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะ น้อมกราบ นมัสการท่านสิกขมาศด้วยความเคารพค่ะเจ้าค่ะ เจริญธรรมญาติธรรมทุกท่านค่ะก็ ของ ดิฉันก็ แปด8อนี่ก็คิดว่าทำได้เกือบหมดทุกข้อค่ะแต่ว่ามีข้อที่ว่ายากที่สุดคือ ตรงโมหะความโกรธเนี่ยค่ะก็กำลัง
อืม
เรียนรู้ตามอารมณ์ได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ ท่านสิกขามาศ
โอ้โหโมหะนี่ไม่ใช่ง่ายนะคะคุณ โมหะเนี่ยจะออก
ก็จะมี
อือหือใช่
ใน กับ
พูดถูกเลย ไอ้ตัวไม่รู้เนี่ย
ใช่ชีวิตประจำวันนะคะ
เยอะ ใช่อืมโอ้โหเก่งมากนะปะปะปะแปดอนี่ทำเกือบหมดเนี่ยเก่งมากเลยนะคะ ออกกำลังกายก็ทำแล้วอาหารการกินพวกเนี้ย
ใช่
เรียบร้อยแต่โมหะนี่เป็นขั้นสุดท้ายอวิชชานั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็หัดฟังธรรมบ่อยๆต้องหาเวลาฟังธรรมนะคะมีวันหนึ่งฟังกี่ครั้งละคะ
ค่ะ
ธรรมะพ่อครูได้ติดตามไหม
ฟัง ฟังตลอด <laughs> มีเวลาฟังตลอด
ว้าว
ค่ะเพราะว่าอยู่บ้านค่ะอยู่บ้านว่างก็เปิดตลอดอะค่ะ
ค่ะค่ะ อืม
ตั้งแต่เช้าตี
อ๋ออย่างนี้
5ก็เข้าซูมแล้ว แล้วก็ฟัง ธรรมะย่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยช่วง วิปัสสนาข่าวอะค่ะก็ติดตามฟัง
ถ้าแบบนี้แล้วโมหะแทบจะไม่มีติดตัวแล้วนะคะ เออแล้วโมหะตรงไหนที่ยังคิดว่าจะเป็นโมหะเนี่ยลองพูดดูดิ
ก็ คือก็
อืม
บางครั้งก็ตามไม่ทันนะคะแล้วเราก็แบบว่า เป็นน้ำเสียงลีลาออกไปอะค่ะแล้วก็แต่ว่า อีกฝ่ายหนึ่งอะก็ จะรู้สึกว่าจะไม่ทำให้อารมณ์ของเราพุ่งอะค่ะแล้วก็ จะเป็นฝ่ายที่ว่า ยอมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้ เรารู้สึกว่าเบาลงแล้วก็ทีนี้พอมาทวนแล้วก็กลับเป็นรู้สึกว่าสงสารนะคะ ก็ว่าเอออย่าทำอย่างนี้นะสงสารอะไรกับหลานนะคะ
อืม อืมอืม
ก็ จะมีหลานที่ว่าเราจะเป็นห่วงเขามากพฤติกรรมของเขาอะไรทำนองเนี้ยก็จะเล่นโทรศัพท์เยอะอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
อืม อืมอืม อ๋ออ๋อเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่เองมันเป็น
ค่ะ
เรื่องของชีวิตประจำวัน
ค่ะแล้ว
เอ่ออืมอืม
จากในครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเก็บความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะเก็บความเรียบร้อยก็ไม่เป็นไรมันก็ใช่ไม่ใช่โมหะนี่คะ คือเราจะจับจุดตรงตัว
ก็มันมีอย่างนี้ค่ะมันมีแบบ
อืม
มันหงุดหงิดอ่ะ
อ่ะตรงนี้เรื่องอะไรล่ะคะ
แต่เราก็รู้ว่าเออ
เออ
ดับมันด้วยวิธีว่าเออก็ทำทำไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สอนตัวเองอะค่ะแล้วมันก็เบาไปได้แล้วก็ว่าเออมันเป็นหน้าที่ของเราเราก็ทำดีของเราที่สุดอย่างเงี้ยค่ะพยายามทำให้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อืม อ๋อ ถ้าแบบนี้มันก็เป็นเรื่องของ อะไรนะภาษาเป็นปัจจัยตรงขณะนั้น นะ
ค่ะ
ภาษาที่คุณไปทำชีวิตประจำวันน่ะไปเก็บเก็บกวาดกวาดแล้วก็โมโหคนที่ทำเลอะทำเทอะ อ่าเราเลยปลอบใจตัวเองว่าทำ